สวัสดีทุกคนมีอาหารหลายอย่างที่ทำให้เราหิว มีอาหารที่ทำให้เราตะลึงเพราะราคาแพงเกินไป และยังมีอาหารทำจะทำให้คนเห็นแล้วจะวิ่งหนีเลย เพราะมันดูน่ากลัว ดังนั้นในวิดีโอวันนี้เกร็ดความรู้จะมาแนะนำคุณ สี่ เมนูสุดสยองที่ห้ามกินขณะชมโดยเด็ดขาด กลัวข้าวจะตกถนนในไม่ช้านี้ ตอนนี้พวกเราก็มาเริ่มกันเลย อาหารที่น่ากลัวในวิดีโอของวันนี้ ซึ่งได้มีการจัดอันดับที่ สี่ คืออาหาร แมวน้ำยัดไส้นก นี่เป็นลักษณะพิเศษดั้งเดิมของชาวเอสกิโมในเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนปกครองตนเองของเดนมาร์ก พวกมันถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่น่ากลัวที่สุดในโลก และมีให้เฉพาะผู้กล้าเท่านั้น วัตถุดิบหลักในการทำอาหารจานนี้คือนกออก นกทะเลตัวเล็กน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และแมวน้ำ เรามาดูกัน ยังไม่เห็นอะไรน่ากลัวเลยจริงไหม แล้วมาดูกันต่อ แม้ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมือง แต่วิธีการเตรียมทำให้หลายคนรู้สึกกลัว ก่อนจะทำคีแวก็จะแกะเนื้อ กระดูกและแมวน้ำ ที่เหลือก็แค่หนังที่มีชั้นไขมันหนาๆต่อไปก็จะยัดใส่นกออกเข้าไป สิ่งที่น่าทึ่งก็คือนกเหล่านี้ไม่ได้ถอดขนอวัยวะ หรือส่วนใดๆของพวกมัน แม้ว่าพวกมันจะนำมาด้วยก็ตาม สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่คลานอยู่ใต้ผิวหนัง โดยเฉลี่ยแล้วกระเป๋าหนังแมวน้ำสามารถบรรจุนกได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัวโดยเฉลี่ย จากนั้นผิวหนังที่เปิดออกจะถูกเย็บให้แน่นและปกคลุมด้วยชั้นของไขมัน เหล่านกจะพันแมวน้ำ จากนั้นพวกมันก็ถูกฝังในดินเป็นเวลา สิบแปด เดือน เพื่อกันอากาศออก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่อปรุงรส เขาจะแยกแมวน้ำแกะขนออกแล้วกินเลย โดยไม่ต้องผ่านการแปรรูปใดๆ แม้จะถือว่ารสชาติดีแต่สำหรับใครที่ไม่เคยลองกิน แค่ได้กลิ่นที่ทั้งเผ็ดและเหม็นน่ากลัว โดยเฉพาะนักทานที่กล้าจริงๆเท่านั้นที่จะฟินกับเมนูนี้ สำหรับผู้ที่ไม่ชินจะรู้สึกคลื่นไส้ทันทีที่ได้กลิ่น มาต่ออาหารที่สามกันเถอะ กาซูมาซู หรือที่รู้จักในชื่อชีสหานอนเหม็นเน่า เป็นอาหารยอดนิยมในภูมิภาคซาร์ดิเนียของอิตาลี ลักษณะพิเศษของกาซูมาซูคือ ถ้าคุณมองใกล้ๆคุณจะเห็นหนอนแมลงวันเต็มไปหมด ทำให้ทุกคนขนลุก กาซูมาตาซูทำจากชีสนมแกะแบบดั้งเดิมที่เรียกว่า เพคอริโน ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากใส่ตัวหนอนลงในชีสที่ทำขึ้นใหม่ โดยใช้แมลงวันที่เลี้ยงไว้เป็นพิเศษ ชื่อว่า พิโอฟิลาคาซี การเพิ่มตัวอ่อนของแมลงวันชนิดนี้โดยเจตนาเพื่อเร่งกระบวนการสุกและสลายไขมันของชีส เมื่อถึงจุดนี้ เนื้อสัมผัสของชีสจะนุ่มมาก โดยมีชั้นบางๆซึมออกมา ส่วนผสมหลักคือตัวหนอนสีขาวโปร่งแสงยาวประมาณ แปด มม คลานอยู่ด้านบนอย่างที่คุณเห็นไม่เพียงแต่จะดูน่ากลัว แต่เมื่อเพลิดเพลินกับมันแล้ว ผู้รับประทานอาหารต้องพยายามไม่มองไปที่การกระโดดของตัวอ่อน เนื่องจากตัวหนอนสามารถกระโดดได้สูงถึง สิบห้า ซม และสามารถยึดติดกับลูกตาของคุณได้ เมื่อคนพยายามเพ่งมัน จะทำให้จอประสาทตาหลุดออก แม้ว่าจะเป็นอาหารแบบดั้งเดิม แต่ในปัจจุบัน กาซูมาซูถือเป็นอาหารที่ผิดกฎหมายเพราะไม่เป็นไปตามมาตรฐานด้านสุขอนามัยของสหภาพยุโรป ความพิเศษนี้เป็นสิ่งต้องห้ามโดยกฎหมายด้านสุขภาพของอิตาลี และไม่ได้จำหน่ายในร้านค้า มาถึงเมนูที่สองของซุปค้างคาว ซุปค้างคาวทั้งหมดนี้มีต้นกำเนิดมาจากจีน กัมพูชา และปาเลาเป็นหลัก อาหารจานนี้มีความพิเศษตรงที่พ่อครัวไม่ทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายค้างคาว จึงเรียกว่าซุปค้างคาวทั้งตัว ซึ่งไม่มีการแปรรูปเบื้องต้น แต่ใช้เพียงคร่าวๆ เช่น การตัดเลือดภายนอก ซุปค้างคาวจะถูกเติมด้วยเครื่องปรุง ผักและเครื่องปรุงรสเล็กน้อยเพื่อลิ้มรส พวกมันจะถูกนำออกมาให้นักทานได้ลิ้มลอง ซึ่งถือว่าเป็นอาหารจีนที่มีชื่อเสียงเรื่องความน่ากลัวและอันตราย มีโอกาสถึงตายได้หากไม่ปรุงอย่างเหมาะสม ปรสิตและเชื้อโรคอื่นๆในเนื้อค้างคาว ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบประสาท รวมทั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เรากำลังต่อสู้อยู่นั้น เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากซุปค้างคาวจีนชนิดนี้ และตอนนี้ก็มาถึงอาหารที่น่ากลัวที่สุดในโลกและจากจีนกัน นี่คืออาหารตัวอ่อนหนู จานนี้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นงานเลี้ยงของจักรพรรดินีฮุ่ย เมื่อพูดถึงคำว่าฮุ่ยเรานึกถึงความโหดร้ายของเธอในทันที ดังนั้นอาหารจานนี้จึงถือว่าโหดร้ายมากเช่นกัน นี่เป็นอาหารที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก ผู้คนจะเลือกหนูที่อวบอิ่มที่สุดและแข็งแรงที่สุดในหยางโจว จากนั้นพวกมันจะถูกนำกลับไปเลี้ยง อาหารหลักของหนูคือซีเรียลผสมกับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและหายาก เช่นโสมกำมะหยี่และสมุนไพรล้ำค่า สิ่งพิเศษคือหนูเหล่านั้นจะไม่ถูกแปรรูปในทันที แต่จะถูกเลี้ยงเพื่อคลอดลูกรุ่นที่สองรุ่นที่สองนี้จะได้รับการดูแล และเลี้ยงด้วยอาหารชั้นสูงเช่นเดียวกัน หลังจากที่รุ่นที่สองขยายพันธุ์กล่าวกันว่าหนูรุ่นที่สามเต็มไปด้วยยาชูกำลัง ดังนั้นพวกมันจึงมีผิวสีแดงสดและขนสีขาวละเอียด หนูจะถูกพาไปที่โต๊ะปาร์ตี้ตั้งแต่มันยังลืมตาไม่ได้ คนเลี้ยงจะต้องคำนวณให้รอบคอบหนูที่เกิดตรงเวลาหากมีการประกอบอาหารก็จะอร่อย และวิธีกินตัวอ่อนหนูนั้นก็น่าขนลุกสุดๆ อย่างแรกเลยให้หนูจุ่มในน้ำผึ้งลงในชามผสมส่วนผสมที่มีคุณค่าทางโภชนาการ สิ่งนี้จะทำให้หนูดื่มจนอิ่มแต่จะตายไม่ได้ จากนั้นจะใช้ตะเกียบดันหางของหนูไปบนถ้วยเพื่อให้หนูจมอยู่ใต้ชั้นน้ำผึ้ง เมื่อหนูยังหายใจ เขาจะหยิบมันขึ้นมากิน ในขณะที่หนูยังคงร้องจี๊ดจี๊ดและดิ้นอยู่ในปาก เราเพิ่งรู้ถึงสี่เมนูที่ถือว่าน่ากลัวที่สุดในโลก ถ้ามีคนเอาเงินล้านมาวางตรงหน้า คุณจะกล้ากินไหม ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่